ครับมาถึงแล้วนะครับบ้านหม่อนไหมแจนแวนนะครับตามหลวงตามานะครับนี่มาถึงแล้วนะครับสวัสดีครับ มาตั้งแต่เมื่อคืนเลยบ่
มาถึงตีสี่
ตีสี่เตรียมพร้อมงานใหญ่ ถ้าเราไม่มาระดับนี้ก็ไม่ทันแน่นอน จอใหญ่มากครับวันนี้ลงชุดใหญ่สามแปดห้าสิบ ใหญ่กว่าเพชรบุรีอีก เฮ้ย ตัวเดียวกัน
ตัวเดียวกัน
ตัวเดียวกันใหญ่กว่าที่ลง ที่ที่เซตระบบ ตอนเซตระบบแค่แปดชั้นเนาะ ครับวันนี้จะลงเก้าชั้น
แปดชั้นครึ่ง
แปดชั้นครึ่งใหญ่ครับใหญ่เดี๋ยว ตอนขึ้นจอจะให้เพื่อนๆชมนะครับว่าวันนี้สมบูรณ์แบบที่สุดนะครับ เดี๋ยวไปดู นี่เป็นรถหน่วยนะครับ มาถึงแล้วนะครับ ได้ข่าวว่ายางแตกเลยมาถึงเดี๋ยวจะถ่ายให้ชมนะครับ นี่กลุ่มพลังนะครับเครื่องปั่นไฟสองแท่น แล้วก็ออน เอส เอ นะครับ ทั้งหมดเลย คาราวานรถมาตอนนี้ สองคันนะครับ หนึ่งเทรลเลอร์กับสิบล้อนะครับ มาก่อน ใหญ่จริงๆครับใหญ่จริงๆดูแต่ผมเดินมาระยะนี้นี่ จะถ่ายภาพ ไม่ได้เต็มจอโทรศัพท์ของผมนะครับ จอกล้องนะครับ วันนี้เหมือนที่บอก สามสิบแปดเมตรห้าสิบ ของจอกลางกรุงนะครับ โอ้ นี่เดินมาใกล้ๆรถแล้วนะครับ ร้อนมากครับร้อน ต้องเดินหลบหาร่มนะครับ พวกเด็กหน่วยก็ทำงานกลางแดดเลยนะครับกลางแดดเลย นี่พอมายืนใกล้ๆก็ต้องแพนกล้องให้ชมนะครับ วันนี้มากี่ชีวิตนะครับไม่ได้นับเลยครับ โอ้ ห้าสิบอีกครับ วัดตรง วัดตรง นี่ชอบทรงผมเด็กหน่วยครับ จุดห้าศูนย์ครับ
เก้าสิบหกดอก
ทำปากดิ
โอ้ โอ้ตรงนะ เดียวกันคือไม่สุดดี นี่ไม่ไงต้องมาโอ้นำมาไง
โอ้ยซ้อลื่นเหรอ <laughs> ง่วงนอนบ่ นอนน้อยมาถึงตั้งแต่ตีสามตีสี่เนาะ อันนี้ให้ดูด้านข้างนะครับดูด้านข้าง วันนี้จอกลางกรุงตัวใหม่ด้วยครับไม่ใช่ตัวใหม่เราไปตัดเพิ่มครับ
กลางตรงใช่ไหม
ครับ คำสีดา เพิ่งได้กี่ชั้นเนี่ยหนึ่งสองสามสี่ ห้า นี่ครับให้ดูใหญ่จริงๆนะครับใหญ่จริงๆ กลางทุ่งนาเลยนะครับบ้านแจนแวนศรีณรงค์ เป็นประวัติการเลยในสุรินทร์ ตอนเทสระบบลงแค่สามสิบหกเมตร วันนี้ใหญ่กว่าวันนั้นอีก วันเทสระบบที่บุเชษแค่แปดชั้นเนาะ วันนี้จะขึ้นเก้าชั้น วันนี้จะขึ้นเก้าชั้นนะครับ อันนี้ด้านหลังจอนะครับ ด้านหลังจอ เหมือนที่ผมบอกนะครับ อาจจะใหญ่สุดในไทยตอนนี้ก็ว่าได้ นะจริงไหม ผมในประเทศไทยที่ออกฉายจริงๆนะตอนนี้ก็คือหน่วยนี้แหละ
ใหญ่ขนาดนี้ฉายมาที่เพชรบุรี
แล้วก็ฉะเชิงเทรา
เชิงเทรา
แต่วันนั้นที่แคบครับฉะเชิงเทรา วันนี้มาที่วัดเจนแวนนี่โอ้โห ใหญ่จริงๆอะครับใหญ่จริงๆ ผมต้องถอยออกมานะครับเมื่อกี้ผมยืนอยู่ข้างหน้านู่นเพราะว่าอยู่ใกล้เกินไปไม่เต็มจอนะครับไม่เต็มจอ ต้องถ่ายออกถอยออกมาถ่ายครับ ไม่อย่างนั้นก็ไม่ได้ภาพภาพมันจะขาดจะหาย สุดยอดจริงๆนะครับวันนี้ ที่สุรินทร์นะครับจังหวัดสุรินทร์ ที่ตำบลแจนแวน อำเภอศรีณรงค์ จังหวัดสุรินทร์นะครับ งานจริงก็จะเป็น วันที่สิบ วันนี้วันที่เก้าก็คือพรุ่งนี้แหละครับต้องมาวัน มาก่อนวันหนึ่งวัน ไม่เช่นนั้นก็เหมือนที่ผมบอกหลายครั้งพูดซ้ำๆว่า ทำไม่ทันแน่นอน ใหญ่มาก ใหญ่จริงๆ ผมพลังลำโพงก็จะเป็น อีเป๋อแปรผันนะครับ ดอกยี่สิบเอ็ด เก้าสิบหกดอกนะครับทั้งหมด กับขุมพลังเฮอริเทจทั้งระบบ หน่วยนี้ใช้เฮอริเทจทั้งระบบนะครับ คิดถึงวันเพ็ญอีก <laughs> อย่านะผมอิจฉานะครับอย่าคิดถึงคนเดียวแบ่งกันคิดถึงก็ได้ครับถ้าคิดถึงวันเพ็ญ ถ้าคิดถึงวันเพ็ญเนี่ยผมขอคิดถึงด้วย
ตายตาโฮฮามาก
ตัดเหรอ
เต๋มันแต่
โอ้โหใหญ่จริงๆ
นี่ใครมันนี่เลย
โอ้ ใหญ่จริงๆครับ
ใหญ่จริงๆเขามันเต้เลยยอมเลย
ไม่ใช่ธรรมดานะครับเนี่ยขนาดผมยืนอยู่ระยะนี้ประมาณยี่สิบเมตรนี่ถ่ายภาพเห็นไม่กี่ช่องเองนะครับ ใครไม่ร้องโอ้โหใครไม่ไม่ร้องโอ้โหไม่ใช่นะครับ ใหญ่ยิ่งกว่าฝรั่งอีก <laughs> ฝรั่งว่าใหญ่แล้ว อันนี้ใหญ่กว่าฝรั่งอีก เนี่ยผู้ใหญ่ยังเดินรอโอ้โหโอ้โห อันนี้ก็เพียงแต่มาเก็บบรรยากาศนะครับเพราะว่าวันนี้เป็นวันที่เก้า พรุ่งนี้ เก็บ เป็นรูปเป็นร่าง จอก็ขึ้นพรุ่งนี้ฉายพรุ่งนี้ วันนี้พวกผมมาก่อนหนึ่งวัน มาดูภาพบรรยากาศการตั้งจอว่าจะลงจอใหญ่ได้ประมาณไหน ก็หลวงตาใจถึงอยู่แล้วครับ เล่นใหญ่จัดใหญ่เลยนะครับหลวงตาสามวันสามคืนด้วยซ้ำ โอ้ ระยะนี้ก็ผมถอยมาก็ยังถ่ายได้ไม่เต็มจอนะครับ ยังถ่ายได้ไม่เต็มจอ เพราะว่าใหญ่จริงๆวัดแนวขวางมันสามสิบแปดเมตรห้าสิบนะครับ แล้วก็นั่งร้านจะใช้เก้าชั้นนะครับวันนี้เหมือนที่บอก ปกติที่ตอนเทสระบบ สาไอ้แปดชั้นนะครับ ตัวนั้นกลางจอสามสิบหก เมตร แล้วไปที่เพชรบุรีก็กลางจอสามสิบแปดเมตรห้าสิบ ในร้านเก้าชั้นแต่ผมไม่ได้ไปนะครับตอนนั้น เนื่องจากยังปวดแผลอยู่ ตอนนี้ก็ยังไม่หายดีนะครับอาศัยว่าอยู่ในสุรินทร์ ก็ให้เพื่อนขับรถมาส่งนะครับ ไม่แคร์ในสิ่งที่จะชนขับรถมาให้ ก็เลยพอ ถูๆถ่ายๆพอมาได้ครับ อันนี้เป็นเทรลเลอร์ที่